แต่ก่อนเราอาจจะคิดนะคะว่าองค์กรไหนก็ตามที่มีพนักงานที่อยู่นานๆ มีประสบการณ์นานๆในองค์กรเป็นจำนวนเยอะๆเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องดี แต่ว่าในองค์กรนั้นจะดีมากยิ่งขึ้นไปอีก ถ้ามีความหลากหลายของวัยนะคะ ทีมงานคนรุ่นใหม่ดีอย่างไรนะคะ อย่างแรกเลยก็คือได้พลังได้ความสดใสนะคะ เพราะว่าทีมงานคนรุ่นใหม่ที่เข้ามาในองค์กรเนี่ยก็มีประสบการณ์อาจจะยังไม่มาก แต่ว่ามีพลังจากการเรียนรู้จากในมหาวิทยาลัย หรือจากในองค์กรสถานการศึกษาของตัวเองมานะคะ เปิดรับทุกประสบการณ์ที่จะได้จากรุ่นพี่ที่ทำงานอยู่ในองค์กรมาก่อนนะคะ ที่สำคัญนะคนรุ่นใหม่มีความกลัวน้อยมาก เพราะว่ายังไม่เคยเจอประสบการณ์ในการผิดพลาดในการทำงานมา เพราะฉะนั้นเขาจะมีความกล้าในการทดลองเรื่องใหม่ๆอยู่เสมอ เห็นไหมคะว่ามีคนรุ่นใหม่ในองค์กรเนี่ยมันดีจริงๆ แต่การที่มีคนรุ่นใหม่อยู่ในองค์กร ถ้าคุณไม่ได้สร้างพลังที่ดีให้กับเขานะคะ พลังที่สดใหม่เหล่านั้นอาจจะมอดไปลงได้ง่ายเมื่อเจอปัญหา หรือว่าเจอการทำงานในภาคสนามขึ้นมาจริงๆ เราจะมีวิธีการสร้างพลังให้กับทีมรุ่นใหม่อย่างไร ให้เกิดไฟอยู่ได้เรื่อยๆ มาฟังทริคกันค่ะข้อแรกนะคะ สร้างความสุขให้กับตัวเขานะคะ ก็คือทำให้เขารู้ถึงคุณค่าหรือ value ในตำแหน่งที่เขาทำนะคะ อย่างที่สองนะคะ สร้างความสนุกในการทำงานค่ะ เมื่อเขารู้ความสุขรู้คุณค่าในตัวเองแล้ว ความสนุกจะเกิดขึ้นจากการมี relationship กับคนในองค์กรค่ะ เขาจะต้องทำงานร่วมกับใคร และคนแต่ละคนเนี่ยมีคุณค่าอะไร แล้วก็สามารถที่จะสร้างประโยชน์อะไรให้กับตัวงานไปพร้อมกันกับเขา นั่นก็จะสร้างความสนุกให้กับตัวเขานั่นเองค่ะ อย่างสุดท้ายค่ะก็คือสร้างการเติบโตนะคะ ถ้าคุณทำให้เขารู้ว่าเขาจะเติบโตขึ้นมาเป็นต้นไม้แบบไหน จะเติบโตมาเป็น better version ของเขาอย่างไร เขาจะยิ่งรู้สึกว่าอยากที่จะตั้งใจทำงาน อยากที่จะพัฒนาตัวเอง และอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคนรอบข้างไปได้อย่างดีนะคะ แค่นี้เขาก็จะรู้สึกมีพลังนะที่จะดูแลตัวเอง ความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง แล้วก็พยายามจะทำงานของเขาให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นไปด้วยนะคะ ถ้าชอบใจเนื้อหาแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม Creative Talk กันได้นะคะ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆ มีประโยชน์แบบนี้ส่งตรงถึงมือคุณค่ะ